นี่หนูทำอะไรให้แมว
เปลี่ยนให้ใหม่
เปลี่ยนให้ใหม่ใช่ไหมคะ เปลี่ยนปลอกคอให้เจ้างาดำใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะ
เพราะว่ากระดิ่งมันหายใช่ไหมคะ
อันเก่า อันเก่ามันหา
อ๋อ กระดิ่งอันเก่ามันหายใช่ไหมคะ
หาไม่เจอ
เออ มันหาไม่เจอ มันก็เลยแบบว่าต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่คือ
แล้ว แล้วอันนี้เป็นยังไงสีสวยไหม สีเขียวสะท้อนแสงเลยตอนกลางคืนมองเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ มองเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
แต่ของไอ้นุ่มฝนมันก็ไม่แพ้กันนะ
อืม
เหมือนกันเลย
เออ แล้วหนูชอบไหมสีนี้ ถามนม เอ้ย ถามงาดำซิว่านั่งงาดำชอบไหม งาดำชอบไหม
ชอบไหม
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 ชอบไหมลูก
ชอบไหม
ชอบไหมสีนี้อ่ะ ชอบสีเขียวไหม สีเขียวเหนียวซับนะ รู้ไหม สีเขียวเหนียวซับนะ รู้ไหม
น่าจะชอบนะ
เออน่าจะชอบใช่ไหม
เพราะอีกตัวหนึ่งไปรอแล้ว
น่านสิ มันไม่ได้ใส่ตัวใหม่เหมือนกับงาดำ งาดำก็จะไปแล้วหนูนะ <laughs> งาดำก็จะไปแล้วแล้วหนูแล้วหนูจะไปตอนไหนนี่
อดไม่ไหว
โรงเรียนหนูจะมารับตอนไหนลูก ฮะ
จะไปแล้ว
จะไปแล้วใช่ไหมคะ
แมวจะไปก่อนนะ
อืม เหรอ แล้วหนูอยากไปโรงเรียนหรือยัง วันนี้ได้ไปเท่าไหร่วันนี้ได้ไปเท่าไหร่
อยากได้จักรยานแล้ว
กินข้าวอิ่มยัง
อิ่มแล้วสี่สิบบาท
วันนี้ได้ไปเท่าไหร่ ได้ไปสี่สิบบาท แล้วไปซื้ออะไรตอนเช้า
ของกิน
ของกินคืออะไรอ่ะ
ของกินกินเล่น
ของกินเล่น หนู หนูตาหนูเป็นอีกแล้วนะ ตาหนูเป็นแบบนั้นอีกแล้วนะ เห็นไหมข้าง ข้างนี้มัน มันเริ่มหายแล้ว แต่ข้างนี้มันมาอีกแล้วอ่ะ อุ้ยทำไมน่ารัก หน้าแบบนี้เหรอคนน่ารัก
อืม
อือหือ หน้าแบบนี้เหรอคะ น่ารักค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วเนอะ ไปทำอะไรไม่ไปค่ะ กลับมา กลับมาค่ะ กลับมาค่ะ ไม่ไปค่ะ โอเค โอ้ ไปละ ไปละ ข้าวก็กินบ่หมดจ้ะ กินน้ำ ดูมดด้วยนะ อ่ะ กินน้ำก่อน กินน้ำ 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 น้ำดื่มสะอาดปราศจากเชื้อโรค ผลว่าซ่าน นะ <laughs> ชัวว่า อุ้ย เสือรีดมาให้กันข้าวเดียวก็ยับ นะ ได้อะไรอีกนะในกระเป๋า
ลูกกระสุน
ลูกกระสุน เอามาจากไหน
เป็นพับเอง
พับเองเหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ
นี่
ไหน
ตอนที่หนูเล่นกับ พี่เนนตอนเด็กๆ
เหรอ แล้วพี่เนนเขาเขาทำให้หนูดูใช่ไหม
ใช่
เขามาทำว่ายังไง
นี่แบบนี้
ไหนอ๋อแล้วก็ยิงใส่กับยางยืดใช่ไหมคะ
แล้วก็แบบนี้
ระวังมันเข้าตาด้วยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เออ แล้วทีนี้หนู แม่เก็บกับเอ่อกับข้าวก่อนแล้วลูก
นี่แม่ดูนี่นะ
ฮะ ทำยังไง อ๋อ ทำแบบนั้นแล้วก็ดีดขึ้นไปแล้วก็มันก็จะ ดิ่งขึ้นไปเลยใช่ไหมคะ อ๋อ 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 แบบนี้เหรอ อันตรายนะ อย่าไปโดนเพื่อนนะ โอ้โห ไปไกลเลยเนาะ อย่าไปทำแบบนั้นใส่เพื่อนนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ อะไรอะ อะไรอะ ฮะ อะไร มันคืออะไร ติดฟัน เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเป็นคนฟันหลอ ประตูหน้าก็จะหายไปสองเล่มใช่ไหมคะ ประตูหน้าหายไปสองเล่มแล้วก็ยิ้ม เวลา เวลาประตูหน้าหายไปสองเล่มเนี่ย ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วทีนี้ก็ยิ้มนะ โอ้โห ฟันหล่อ <laughs> ตอนเช้าๆก็สร้างอารมณ์ดี อารมณ์ขันให้เขา เขาจะได้แบบว่า สดชื่นสดใส เวลาไปโรงเรียนจะได้ไม่งี่เง่างอแง คลิปนี้ก็นี่ เอาความน่ารักมาฝากค่ะ นี่ สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะสำหรับผู้รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหรือยังลูก สวัสดีครับคุณนะ